สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะคะ นี่เป็นสภาพ บ้านป้าแมวนะตอนนี้นะท่านผู้ชมนี่นะคะขี้โคลนขี้เลนเป็นแบบนี้นะคะ ข้างล่างน้ำก็ยุบแล้วนะท่านผู้ชมจ๋านี่นะยุบแบบนี้นะท่านผู้ชมใต้ถุนบ้านป้าแมวนะคะ นี่นะ นี่นะคะเป็นแบบนี้นะคะ วันนี้ป้าแมวก็จะเอา ลูกลังมาโรยก่อนนะคะท่านผู้ชม เอา ซื้อหินคุกอะมาโรย มันเดินไม่ได้เลยท่านผู้ชมค่ะเละเทะไปหมดเลยแล้วบอนสีท่านผู้ชมป้าแมวก็กู้มาใส่กล่องไว้แบบนี้นะแบบนี้นะคะท่านผู้ชม แล้วในตู้ก็เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวป้าแมวให้ดูนะตอนนี้มันเละเทะมากท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะนี่ ทุกกระถางคืออยู่ในสภาพดีหมดนะท่านผู้ชมค่ะแต่วันนี้ป้าแมวอ่ะ จะส่งให้ FC อ่ะคือส่งได้ แต่ว่าจะครบ ทุกท่านคือน่าจะเป็นพรุ่งนี้นะคะ เป็นวันอังคารนะวันนี้ป้าแมวก็ขออีกวันหนึ่งเพื่อปรับ สภาพการเดินให้มันได้คล่องมากกว่านี้นะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ มันคือเสียหายเยอะนะคะท่านผู้ชมนี่ป้าแมวก็พา FC ทุกท่านดูนะ นี่คือเป็นรอยคราบน้ำเนาะป้าแมวไม่ได้โกหกมดเท็จท่านผู้ชมนะคะ นี่ป้าแมวก็พาเดินชมเลยเนาะนี่นะคะท่านผู้ชมมันอันนี้ก็คือกู้ไม่ได้ก็ปล่อยให้เขาจมไปแบบนี้เดี๋ยวกู้ทีหลังนั่นคือเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ ป้าแมวพาดูเนาะนี่ก็ รอยคราบน้ำถึงใบเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะก็ปล่อยเขาไม่เป็นไรเดี๋ยวไอ้พวกนี้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ นี่ท่านผู้ชมดูสิคะนี่ท่วมเต็มหมดเลยนะที่บอนสีของท่านผู้ชมอ่ะเขาป้าแมวเก็บไว้อย่างดีคือบอกแล้วว่าเก็บไว้บนบ้านนะคะท่านผู้ชม นะคะไม่ต้องกลัวว่าป้าแมวจะไม่มีบอนสีส่งทั้งบอนสี อับสรสวรรค์ พวกไม้ตัวเทพๆที่เป็นที่ว่าในตามที่รายการท่านผู้ชมส่งนะคะนี่ลูกไม้เห็นไหมท่านผู้ชมขานี่นะคะเลนลูกไม้นะคะ อยู่ในสภาพดีหมดทุก กระถางนะคะท่านผู้ชมป้าแมวพาชมก่อนเนาะ นะคะเป็นลูกไม้นะคะ ที่จะต้องนำส่งท่าน FC ทุกท่านนะคะป้าแมวพาชมนะ ด้านนู้นก็เป็นที่ป้าแมวเอาเครื่องมาดูดอีกอันนึงค่ะวันนี้ก็จะต้องดูดเพิ่มดูดเพื่อดูดให้มันแห้งนะคะท่านผู้ชมจ๋า นี่นะคะ เป็น คือได้ วันนี้ก็เพิ่ม ลดลงวันนี้ลดลงเยอะมาก ก็ดูดน้ำทิ้งไปด้วยเนาะ ป้าแมวก็ต้องออกมาชี้แจงกับท่าน FC ทุกท่านนะคะ ก็อย่าถือโทษโกรธป้าแมวเลยที่ว่าส่งช้าเพราะว่า คือมันเป็นแบบนี้จริงๆสถานการณ์ป้าแมวทุกทีก็ไม่ได้ส่งท่านผู้ชมช้าขนาดนี้นะ เม็ดเงินของท่านผู้ชมทุกท่านคือ มีความหมายกับป้าแมว แล้วท่านผู้ชมก็ต้องได้บอนสวยๆกลับไป ไม่ใช่ว่าได้บอนขี้เหร่กลับไปนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ นี่คือเป็นบอนที่สภาพที่ดีที่ป้าแมวเก็บไว้บนบ้านนะท่านผู้ชมนี่นะคะ ด้านนู้นก็ป้าแมวก็ติดชื่อไว้แล้วเป็นอับสรสวรรค์กับ <coughs> มีรัตนสินบ้างอะไรบ้างที่ท่านผู้ชมส่งสั่งมานะป้าแมวจัดส่งทยอยจัดส่งนะคะท่านผู้ชมก็อย่าว่ากันเนาะท่านผู้ชมจ๋าอย่าว่าป้าแมวนะ ค่ะป้าแมวก็ต้องออกมาทำ YouTube แม้ว่าจะเป็น YouTube สั้นๆ นิดบ้างอะไรบ้างเนาะท่านผู้ชมป้าแมวก็ขอโทษนะคะเนี่ยท่านผู้ชมคะ บนนี้ของป้าแมวเนี่ยป้าแมวยังไม่กู้ลงมานะคะจะต้องเคลียร์พื้นข้างล่างให้หมดก่อนแล้วต้องรื้อใหม่หมดเลยค่ะท่านผู้ชมต้องตัดพยางนี่คือทิ้งใหม่หมดเลย ทุกตู้ตัดทิ้งหมดเลยนะคะท่านผู้ชมคือรื้อทำใหม่หมดเลยนะ ก็ป้าแมวก็จะขอส่งบอนสี ที่ FC สั่งมาให้ครบ ถึงวันอังคารนะคะ คือส่งหมดทุกท่านนะคะ เดี๋ยวป้าแมวก็อีกวันหนึ่งป้าแมวก็จะเริ่มมากู้ มาทำ ตู้บอนสีใหม่ก็ จะเริ่มไลฟ์ของป้าแมวใหม่แต่ตอนนี้ป้าแมวไปช่วยเพื่อนๆทิ้งป้าแมวก็ไปช่วยแต่เช้า ไปช่วยทำ YouTube ให้เพื่อนๆทุกท่านนะทำไปเช้าแต่ตอนนี้ป้าแมวก็เริ่มกลับมาทำของป้าแมวที่บ้านป้าแมวนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ สภาพบ้านป้าแมวเนาะ ดูดิต้นไม้ป้าแมวก็ยังระวางไว้แบบนี้ท่านผู้ชมค่ะไม่ได้ขน ลงอะไรเลยนี่ คืออยู่บนนี้ไปก่อนให้เขาอยู่บน หลังตู้ไปก่อน ก็ต้องทยอยเก็บไปทีละตู้ละตู้ ก็ต้องแก้ไขกันไปค่ะ เพราะว่า ไม่มีใคร ให้มันเกิดแบบนี้เนาะท่านผู้ชมนี่นะคะ ตอนแรกก็กะว่าจะเอาฟกหลงไปขายให้ท่านผู้ชมได้แล้วนะแต่ตอนนี้ต้องรอให้เขาฟื้นใหม่ก่อนนี่นะคะท่านผู้ชมเขากัดสีมาแบบนี้เนาะ รอให้ฟื้นอีกสักประมาณสัก ครึ่งเดือนนะท่านผู้ชมค่ะครึ่งเดือนนะเป็นไม้พวกนี้นะ คืออยู่ระดับที่ว่าเขาโดนน้ำท่วมนะคะป้าแมวไม่ได้เอาบอนสีที่น้ำท่วมไปขายให้ท่านผู้ชมนะคะท่านผู้ชมค่ะป้าแมวก็ขอขอบคุณ หรือ FC ทุกท่านพี่ป้าน้าอา น้องๆทุกท่านนะคะ ที่เคารพนะโทรมาหาป้าแมวได้นะคะป้าแมวส่งบอนสีให้หรือยังโทรมาหาป้าแมวนะคะ 0932861189 นะจ๊ะท่านผู้ชมป้าแมวขอสวัสดีไปกับ ตอนนี้น้ำลดแล้วนะคะ นี่นะคะ ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะจ๊ะสวัสดีจ้า